สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับขอบคุณเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือในขณะนี้ ถ้าใครสนใจก็สามารถแอด ไอ ดี ไลน์ได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ โอเคมาเริ่มกันที่เรื่องแรกนะครับ ก็เป็นเรื่องของปอป็อกบานะครับซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับป็อกบาโดยตรงนะ จริงๆเนี่ยมันเป็น ข่าวของทางโกมองนะครับ โกมองแล้วก็คิมเพมเบ้นะฮะซึ่งเป็นแนวรับของเปเชซึ่งโกมองเนี่ยก็ เอ่อเป็นแนวรุกของบาเยิร์นนะครับที่มีข่าวกับแมนยูด้วยนะฮะ ซึ่งทั้งคู่เนี่ยได้มีการให้สัมภาษณ์กับทีมชาติฝรั่งเศสนะครับนั่งคู่กันไปสองคนนะครับ แล้วก็ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับความพร้อมต่างๆกันแหละกับสื่อนะครับ แต่ทีเนี้ยนะครับป็อกบาเนี่ยก็เดินเข้าไปนะครับแอบเดินเข้าไปแล้วก็ไปโผล่ ตรงกลางนะครับไปโผล่ตรงกลางระหว่าง ทั้งคู่นั่งอยู่ก็คือโกมองกับคิมบัมเบ้เนี่ยนั่งอยู่นะครับซึ่งทางคิมบัมเบ้เนี่ยก็ได้มีการเริ่มสนทนากันทีนะครับคิมบัมเบ้เนี่ยบอกว่าเราเนี่ยกำลังพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของปารีสอยู่นะครับ แล้วก็โกมองเนี่ยก็ได้มีการยิงเข้าไปอีกนะครับว่าเอ้ย ป็อกบานาเนี่ยเป็นคนปารีสใช่ไหมนะครับนะป็อกบาก็บอกว่าเฮ้ยใช่แน่นอนนะครับแล้วยังไงล่ะนะ ซึ่งโกมองก็บอกว่าแล้วประธานเปเอเชเนี่ยได้มีการติดต่อมาหาคุณบ้างหรือเปล่ามาหานายบ้างหรือเปล่านะครับ คิมบัมเบ้ก็บอกว่าเนี่ยตอนเนี้ยตลาดซื้อขายเนี่ยมันเปิดแล้วนะเป็นที่เรียบร้อยนะครับโกมองก็ได้มีการเน้นย้ำอีกนะครับว่า แล้วมันได้คุยกันบ้างไหมนะครับเรื่องของการซื้อนักเตะหรือว่าการย้ายทีมเนี่ยนะฮะระหว่างเปเชกับป็อกบานะครับ ซึ่งป็อกบาเนี่ยก็ได้แต่ทำหน้านิ่งๆฮาๆนะฮะนิ่งๆตามสไตล์ของเจ้าตัวนะครับแล้วก็บอกว่าไม่นะครับจากนั้นเนี่ยก็เดินหนีทันทีนะครับ นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับในระหว่างการให้สัมภาษณ์ของคิสลีโกมองนะครับแล้วก็คิมบัมเบ้นะครับแนวรับของเปเอเชนะฮะ ก็ พอมีกระแสแบบนี้ออกมานะครับทำให้สื่อหลายๆสื่อก็มาตีความนู่นนี่นั่นไปหมดแล้วนะครับซึ่งเราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับป็อกบาเนี่ยมีสัญญา กับแมนยูใกล้ที่จะหมดแล้วนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาก็มีข่าวเชื่อมโยงการย้ายทีมมาโดยตลอดนะครับซึ่งเปเอเชก็อยู่ในปลายทางของป็อกบาด้วยนะครับที่มีการคาดการณ์ออกมานะฮะ นี่คือเรื่องแรกนะครับ แล้วก็เรื่องที่สองนะครับก็เป็นเรื่องราวของบรูโน่ เฟอร์นันเดสครับ นัดล่าสุดนะครับก็มีการเตรียมพร้อมในศึกทีมชาติเนี่ยนะครับ ใน คู่ระหว่างโปรตุเกสนะครับพบกับอิสราเอลนะครับซึ่งผลออกมาเนี่ยก็ ทางทีมชาติโปรตุเกสเอาชนะได้ สี่ศูนย์ ด้วยกันนะครับ ซึ่งเกมดังกล่าวครับบรูโน่ เฟอร์นันเดสกดไปสองประตูด้วยกันนะครับนาทีที่ สี่สิบสอง แล้วก็นาทีที่ เก้าสิบบวกหนึ่ง ก็คือช่วงทดเจ็บนะฮะในช่วงใกล้จบเกมแล้วนะครับแล้วก็มีคริสเตียโนโรนัลโดยิงประตูได้ด้วยนะครับแต่ว่าบรูโน่เนี่ยก็ยิงเปิดฉากเลยนะนะครับนาทีที่ สี่สิบสอง นะครับก็ยิงเข้าไปแบบสวยสดงดงามนะเกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมของบรูโน่ด้วยนะครับในเกมนัดนี้นะฮะไปดูไฮไลท์กันได้นะครับนะก็น่าจะมีกันละนะฮะในเว็บไซต์ของประเทศไทยหรือ เมืองนอกนะครับ ส่วนเรื่องราวต่อมากันหน่อยนะครับก็เกี่ยวข้องกับในเรื่องของเดวิด เดเคอาแล้วก็ดีนเฮนเดอร์สันนะครับมีเรื่องราวอะไรน่าสนใจครับซึ่งรายงานล่าสุดนะครับมีรายงานกันออกมานะครับเป็นข่าว gossip นะฮะ เอ่อล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่าโอเลกุนนาร์โซชาเนี่ยมีการตัดสินใจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยคาดว่าจะตัดสินใจให้เดวิด เดเคอาเนี่ยยังอยู่กับแมนยูต่อไปในช่วงซีซั่นหน้าแล้วก็ทางโอเล่ก็เลือกให้เดวิด เดเคอาเนี่ยยังคงเป็นมือหนึ่งต่อไปนะฮะหรือว่าพูดง่ายๆก็คือยังคงเบียดแย่งตำแหน่งกับดีโน่ต่อไปในช่วงซีซั่นหน้านะครับโดยที่ยังไม่ได้มีการ ปล่อยนักเตะรายใดรายหนึ่งออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับในตำแหน่งผู้รักษาประตูหรือมีการการันตีว่าคนนี้จะเป็นมือหนึ่งแบบถาวรนะครับคือการให้ เดเคอา เป็นมือหนึ่งก็จริงนะครับแต่ว่าในช่วงซีซั่นหน้าดีโน่ก็ยังสามารถเบียดได้อยู่นะครับสู้ได้อยู่เหมือนกับซีซั่นที่เพิ่งจบไปนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือถ้าปล่อยจริงๆเนี่ย มันก็หาทีมค่อนข้างยากนะครับในช่วงโควิด สิบเก้า แบบนี้ที่จะยอมจ่ายค่าเหนื่อยมหาศาลให้กับเดเคอาได้ในราคา สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์นะฮะหรือว่าเราๆเกือบเกือบ สี่แสน ปอนด์ต่อสัปดาห์มันหาทีมที่สนใจยากมากๆนะครับก็เลยอาจจะต้องเลื่อนไปก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดมีทีมไหนสนใจจริงๆก็สามารถเจรจาเข้ามาได้ดูทรงแล้วเนี่ยแมนยูก็ไม่ได้รั้งซะทีเดียวด้วยนะครับนะ แล้วก็เรื่องราวของลุคชอกันนะครับซึ่งตามรายงานจาก Daily Mail นะครับได้มีการรายงานกันออกมานะครับว่าแกเรธ เซาเกตเนี่ยเตรียมที่จะใช้แผนฉุกเฉินนะครับในกรณีที่แนวรับบางรายเนี่ยมันมีอาการบาดเจ็บหรือฟอร์มการเล่นไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นพวกจอห์นสโตนที่มีการเรียกติดทีมชาติเข้ามาคอนเนอร์คาวดี้ทอยโรสมิงเบนไวท์หรือว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่ยังไม่พร้อมเนี่ยถ้าเกิดในรายเหล่านี้มันไม่โอเคก็อาจจะมีการปรับใช้โดยเอาแบ็กซ้ายหรือว่าแบ็กขวา รายใดรายหนึ่งเนี่ยมาเล่นเป็นเซนเตอร์ในรูปแบบหลังสามนะครับซึ่งว่ากันว่าหวยเนี่ยน่าจะมาออกที่ลุคชอนะครับลุคชอเนี่ยเคยเป็นเซนเตอร์ฝั่งซ้ายให้กับแมนยูมาแล้วนะครับในระบบหลังสามโอเล่เคยปรับใช้นะฮะเพราะฉะนั้นเกเรตเซาเกตก็ในระหว่างซ้อมเนี่ยเขาจะมีการดึงลุคชอมาเล่นในตำแหน่งนี้ด้วยนะครับเป็นการชั่วคราวนะครับไม่ได้แบบว่าเอามายืนทั้ง ทัวร์นาเมนต์นะก็คือในยามฉุกเฉินน่ะในยามที่ดูแล้วตัวเลือกที่มีอยู่เนี่ยมันไม่ work ว่ะมันมีอาการบาดเจ็บหรือว่าผลงานในทัวร์นาเมนต์ดังกล่าวเนี่ยไม่ work จริงๆก็เอาลุคชอมาเล่นเป็นเซนเตอร์ฝั่งซ้ายจะดีกว่าทำนองนั้นครับนะนี่คือรายงานออกมานะครับว่าอาจจะมีการปรับใช้ลุคชอเหมือนกันหรือแบ็ครายใดรายหนึ่งอย่างที่ผมบอกกันไปนะครับเป็นกรณีฉุกเฉินในทีมชาติอังกฤษนะฮะ ส่วนเรื่องราวของลินการ์ดกันหน่อยนะครับก็รายงานล่าสุดนะครับมีออกมานะครับว่าเวสต์แฮมเตรียมเดินหน้าคว้าตัวลินการ์ดอีกครั้งครับซึ่งกำหนดการเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นในช่วงราวๆต้นเดือนหน้านะครับที่เวสต์แฮมจะติดต่อแมนยูอีกครั้งหนึ่งนะครับจริงๆเวสต์แฮมติดต่อไปแล้วนะครับแต่ว่าเรื่องของค่าตัวเนี่ยมันยังไม่สามารถตกลงกันได้นะครับก็เลยถอยหลังมาก่อนนะครับซึ่งรอบนี้เตรียมที่จะเข้าไปพูดคุยอีกครั้งแล้วก็หวังว่าจะมีการได้บทสรุปอย่างเป็นทางการนะครับว่าได้หรือไม่ได้นะครับนะถ้าไม่ได้อีกก็เตรียมที่จะล่าถอยแบบเต็มกำลังแล้วล่ะนะครับเพราะว่ามันดูจะยุ่งยากเกินไปนะครับสำหรับดีลของลินการ์ดที่มีข่าวเชื่อมโยงกับเวสต์แฮมนะครับ ส่วนเรื่องราวของคริสเตียนโรเมโรครับแนวรับของอาตาลันตาครับแล้วก็มียูริเตลมองด้วยนะครับซึ่งเป็นมิดฟิลด์ตัวเก่งของทางเลสเตอร์นะฮะตามรายงานจากสกายอินเตเลียนะครับแล้วก็แดเนียลนิวสันเนี่ยนักข่าวชื่อดังก็รายงานกันออกมาว่า แมนยูแล้วก็ Liverpool เนี่ยมีเป้าหมายเดียวกันนะครับก็คือยูริเตลมองแล้วก็คริสเตียนโรเมโรนั่นเองนะครับซึ่งเป็นแนวรับจากอาตาลันตาที่ผลงานกำลังยอดเยี่ยมเลยนะครับซึ่งในรายของยูริเตลมองเนี่ยนะครับเราทราบกันดีนะครับทั้งสองทีมเนี่ยต้องการเพิ่มระดับในเรื่องของกองกลางให้มันดียิ่งขึ้นนะครับแมนยูมีกองกลางเยอะอยู่แล้วก็จริงนะครับแต่ว่าเรื่องของผลงานเนี่ยก็ยังมีช่องว่างที่ต้องแก้ไขอยู่นะครับส่วน Liverpool เนี่ยกองกลางตัวเก่งของเขาเนี่ยแยกทางกับทีมไปก็คือไวดุมนะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องหาตัวทดแทนเข้ามานะครับก็เลยเล็งไปที่เป้าหมายเดียวกันก็คือยูริเตลมองของทางเลสเตอร์นะฮะ แล้วก็ในส่วนของคริสเตียนโรเมโรเองนะครับ Liverpool ก็มีปัญหาเกี่ยวกับแนวรับมาทั้งซีซั่นเพราะฉะนั้นต้องการเพิ่มเติมในตำแหน่งเซนเตอร์ตัวกลางเข้ามาให้มันแน่นซึ่งทางโรเมโรเองก็ถือว่าเป็นเป้าหมายที่น่าสนใจนั่นแหละและมีรายงานเพิ่มเติมนะครับว่า Liverpool เนี่ยได้มีการติดต่อไปยัง เจ้าของสัญญาของทางโรเมโรแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับซึ่งตอนนี้ก็รอการตัดสินใจของนักเตะนะครับแล้วก็ต้นสังกัดของนักเตะรายนี้ว่าจะยอมปล่อยไหมนะครับ Liverpool สนใจแล้วก็ประทับใจเกี่ยวกับฝีเท้าของนักเตะรายนี้เป็นอย่างมากด้วยนะครับ ในรายของคริสเตียโนโรนัลโดกันหน่อยนะครับตามรายงานของทางดีมาซิโอครับ tier หนึ่งจากฝั่งอิตาลีนะครับไม่รู้นะว่าทุกวันนี้จะเป็น tier หนึ่งอยู่หรือเปล่านะครับเพราะว่าหลังๆเนี่ยคาดการณ์ไม่ค่อยแม่นสักเท่าไหร่นะครับตามที่ผมได้ดูข่าวนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเล่นในวงการฟุตบอลอิตาลีเนี่ยผมยังยกให้เป็น tier หนึ่งเบอร์ต้นๆเลยหรือว่านักข่าวที่มีความน่าเชื่อถือสูงแล้วกันจากฝั่งอิตาลีนะครับสำหรับดีมาซิโอนะฮะ ดีมาซิโอเนี่ยบอกว่าคริสเตียโนโรนัลโดได้มีการตัดสินใจแล้วนะครับว่า อยากออกไปหาประสบการณ์ใหม่ๆแล้วนะครับก็คืออารมณ์ประมาณว่าอยู่กับยูเว่จนอิ่มแล้วนะครับยูเว่เองก็วางแผนโดยที่จะไม่มีโรนัลโดอยู่กับทีมในช่วงซีซั่นหน้าด้วยนะครับก็คือพร้อมปล่อยนั่นแหละปลายทางของโรนัลโดเชื่อกันว่าน่าจะเป็นแมนยูแล้วก็เปเช่ที่ให้ความสนใจในตัวของเขาอยู่นะครับแต่ทั้งสองทีมยังคิดหนักหรือว่ายังไม่สามารถ ยอมจ่ายในราคาค่าจ้างที่โรนัลโดรับณปัจจุบันได้นะครับแล้วก็ เรื่องของค่าตัวต่างๆด้วยครับออปชั่นต่างๆซึ่งมันเยอะจนเกินไปถ้าเกิดโรนัลโดต้องการย้ายมาร่วมทีมสองทีมนี้นะครับจะต้องมีการลดค่าเหนื่อยลงออปชั่นลงนะครับให้มันคุยกันได้หน่อยนะครับนะนี่คือรายงานจากดิมาซิโอนะครับ ส่วนเรื่องราวของเดียโกดาโลครับก็มีรายงานจากเดนเนรี่ลอนโกนะครับเดนเนรี่ลอนโกเนี่ยเป็นนักข่าวของกาโชเมกาโตนะครับเป็นนักข่าวสายมิลานเลยนะครับก็มีการรายงานกันออกมานะครับว่าเอซีมิลานเนี่ยได้มีการยื่นข้อเสนอเป็นครั้งแรกนะครับในซัมเมอร์นี้นะครับโดยการจะมีการดึงตัวเดียโกดาโลอีกครั้งหนึ่งไปยืมตัว มาใช้งานในช่วงซีซั่นหน้านะครับแล้วก็รอบนี้จะเป็นการยืมตัวบวกกับออปชั่นซื้อขาดด้วยครับประมาณไม่เกินยี่สิบล้านยูโรได้นะครับนะ อาจจะประมาณสิบแปดจนถึงยี่สิบล้านยูโรประมาณนั้นครับนะก็น่าจะไม่พลาดนะในเรื่องของการคว้าตัวนะครับเพราะว่าแมนยูก็ไม่ได้รั้งซะทีเดียวนะครับให้เดียโกดาโลอยู่กับทีมต่อไปนะครับก็พร้อมปล่อยอยู่แล้วนะฮะ ส่วนเรื่องราวของปาโตเรสนะฮะก็มีรายงานจากนักข่าวของฝั่งเรอัล มาดริดเลยนะครับชื่อว่ามาริโอคอนเตกันนานะครับคอนเตกันนาเนี่ยก็มีการรายงานกันออกมานะครับว่า ตอนนี้แมนยูเนี่ยกำลังวางแผนที่จะเซ็นสัญญาแนวรับสองรายนะครับเป็นสองรายหลักๆก็คือปาโตเรสแล้วก็ทางราฟาเอลวารานในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับแต่แมนยูมองว่าปาโตเรสเนี่ยน่าจะเป็นดีลที่เกิดขึ้นง่ายกว่านะครับเพราะว่าเรื่องของอายุอานามก็ยังไม่มากด้วยนะครับวารานก็ยังไม่มากนะครับแต่ว่าวารานเนี่ยเข้าใกล้สามสิบแล้วแต่ว่าปาโตเรสเนี่ยมันก็ยี่สิบต้นๆถูกไหมครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายก็อาจจะไม่เยอะสักเท่าไหร่ด้วยนะครับซึ่งค่าใช้จ่ายเรื่องของค่าเหนื่อยต่างๆค่าตัวต่างๆเนี่ยก็น่าจะไม่เยอะด้วยส่วนหนึ่งนะครับมันน่าจะเป็นดีลที่คุ้มค่ามากกว่าแต่ว่าสุดท้ายครับแมนยูเนี่ยก็ต้องรอดูกันครับในช่วงหลังจากจบบอลยูโรนะครับนะเพราะว่าก่อนบอลยูโรก็ไม่น่าจะทันแล้วด้วยนะครับแล้วก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับถ้าเกิดปาโตเรสโชว์ฟอร์มได้ดีกับทีมชาติสเปนในช่วงบอลยูโรเนี่ยบางทีราคาค่าตัวก็อาจจะสูงขึ้นด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดไม่ค่อยได้รับโอกาสแล้วก็ฟอร์มไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ก็อาจจะราคาเท่าเดิมนะครับก็ต้องรอในเรื่องนี้อีกทีหนึ่งนะครับว่าราคาจะขอออกมาเท่าไหร่นะครับมีโอกาสที่จะสูงมากขึ้นด้วยนะครับเพราะว่าปาโตเรสเนี่ยอยู่ในช่วงฟอร์มที่แกร่งเลยนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับกดมาครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ